สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านวันนี้ลุงมิสเตอร์บีนจะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์และรถยนต์นะครับวันนี้จะมีประมูล2อย่างรวมกันนะครับว่าไปเลยกันเราก็พาไปดูเลยนะไปแล้วไปเลยครับผม เริ่มต้นด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับผม มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับดูสิครับมีประมาณ เยอะเลยล่ะมีแค่นี้นู่นฝั่งนู่นด้วยไหมนั่นก็ด้วย มาแล้วก็ไปเลยครับนี่รถซื้อ รถสภาพนี่เห็นไหมฟอร์ซ่าสวยซ้ำ
สวัสดีค่ะต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเข้าสู่บริษัทสหการประมูลจังหวัดมหาชนค่ะ
นะ
ผู้มา
50,000
การประมูลเห็นและออนไลน์และมีความชื่นชม
เห็นไหมรถมีประมาณ200กว่าคันมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ที่เรามาพบเจอกันที่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ
ค่ะวันนี้จะมีการประมูลจักรยานยนต์ค่ะและก็
นี่ลูกค้าก็ดูรถอย่างต่อเนื่องนะครับ
ลงทะเบียนต่อจากบริษัท
ใครสนใจก็เข้ามาประมูลได้เลยนะครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดง
ประกอบค่ะเอามาล้อแข่งขันนะคะ
เรามีรถให้ดู
การประมูล
ตลอดเลยครับเนี่ยนะ
ลูกค้าลงทะเบียนทั้งหมด2ช่องทางด้วยกันเลยค่ะ
สีสวยๆก็มีนะครับ
ออนไลน์นะคะคุณลูกค้าสามารถ
สีทั้งสวยสีทั้งไม่สวยสีทั้งเก่าสีทั้งใหม่ ผสมผสานกันนะครับ
ประมูลแบบพิมพ์นะคะ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์มีทั้งรถ
ติดอยู่ประมูลออนไลน์กรอกข้อมูล
Honda
ค่ะสำหรับ
Yamaha
ที่การเข้าต่อรองนะคะระบบ
และก็ยี่ห้ออื่นอีกนะผสมผสานกันนะครับผม
ผ่านระบบเมนูข้อความ
สนใจก็แวะเวียนมาดูกันได้ที่นี่เลยนะครับผม
ระหว่างเงินและจอป้าย 5,000 บาทส่วนท่านใดที่สนใจประมูลรถยนต์นะคะระหว่างเงินและจอป้าย 20,000 บาทค่ะ
ถ้ามาที่สาการประมูลเชียงใหม่หางดงจะไม่ผิดหวังนะครับทุกคน
SMS ค่ะเมนูข้อมูล
บิ๊กบอยก็มีครับบิ๊กบอย
ทางเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะคุณลูกค้าก็สามารถรับเป็นผู้การประมูลออนไลน์ได้เลยค่ะ
บิ๊กบอยมี
อีกช่องทางหนึ่งค่ะในการลงทะเบียนหน้าลานประมูลแบบบูธชูป้ายคุณลูกค้าที่สนใจทำการประมูลค่ะสามารถนำโทรศัพท์ไปสแกน QR Code ได้เลยนะคะลงทะเบียนนะคะโดยการนะคะกดลิงก์เข้าไปลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ก็ได้
เห็นไหมครับบิ๊กบอยสวย
ส่งข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว
เริ่มที่90,000ทีนี้
ประมูลชนะ
500 ซีซี
ชนะเงินให้ป้ายเรียบร้อยก็รับป้ายประมูลนะคะกดที่เมนู
นะฮะลูกค้าเข้ามาดูรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ตอนนี้
ผู้ลงทะเบียนออนไลน์ค่ะระบบจะมีการ
นะครับ นี่แหละ
ให้กับคุณลูกค้าภายในวันจันทร์เวลาบ่าย
ใครสนใจก็มาดูกัน
2 โมงเป็นต้นไป
ดูกันเสร็จแล้วก็มาลงประมูลกันได้ที่นี่มีทุกสัปดาห์ครับ
จะมีการคืนให้อัตโนมัติช่วงเวลาภายในวันจันทร์นะคะตั้งแต่เวลาบ่าย
นะครับ
2 โมงเป็นต้นไปเช่นกันเลยค่ะ วันนี้ท่านใดที่เป็นลูกค้ารายใหม่นะคะยังไม่เคยลงทะเบียนประมูลกรุณาจัดทำคิวรถให้ครบ
นี่ต่อไปก็เป็นรถยนต์นะครับนี่ รถยนต์สวยๆวีโก้
ปกติคิวรถประมูล1ป้าย1 ป้ายประมูลต่อ1 คันเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่ตั้งใจจะซื้อรถมากกว่า1 คันค่ะแนะนำให้ลูกค้าลงทะเบียนให้ครบจำนวนคันที่ต้องการจะซื้อรอไว้เลยค่ะเพราะว่าเราจะมีการประมูลกันอย่างต่อเนื่องและคุณลูกค้าก็จะไม่พลาดโอกาสในการที่ต้องการประมูลด้วยค่ะวิธีการประมูลนะคะในวิธีการประมูลแบบ
อีธรรมดา 4ประตูนะ ราคาเปิดอยู่ที่ 160,000 สวย 160,000ใช่ไหมครับ 64,000ครับนี่
สามารถแสดงเจตนาในการซื้อโดยการกดปุ่มแข่งขันเข้ามาสิ่งที่คุณชูป้ายหากมีลูกค้ากดปุ่มเข้ามา
68,000ครับนี่
สิ่งที่คุณชูป้ายท่านแรกรับไปเลยราคาเปิดค่ะแต่หากมีผู้เข้ารักษาของสต็อกไว้
รถยนต์เนี่ยครับมีทั้งยาวทั้งนู่นเลยนะครับแต่นี่มอเตอร์ไซค์ชุดนี้
นะคะ ที่ควรส่งรถค่ะจะถึงลูกค้าเป็นผู้ชนะการประมูลค่ะลูกค้าที่ชนะการประมูลจะได้รับ
เห็นไหมครับ
SMS นะคะส่งไปยัง มือถือของท่านค่ะอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องของ
เห็นไหมครับเนี่ย นี่เยอะแยะ
SMS ค่ะไม่ว่าจะเป็นค่ะรุ่นรถนะคะยี่ห้อรถนะคะรวมถึงราคารถที่ถูกประมูลค่ะ
นี่ลูกค้าที่มาดูรถกันเห็นไหมเพียบเลยรถสวยๆรถเยอะๆเลย
และหากว่าวันนี้ท่านใดที่ประมูลรถแล้วต้องการชำระเงินค่ะก็สามารถติดต่อฝ่ายการเงินได้เลยโดยที่ท่านไม่ต้องรอให้การประมูลเสร็จสิ้นนะคะ
นี่เห็นไหมครับ ไปต่อรถยนต์เลยนะ
สำหรับการชำระเงินค่ะลูกค้าเราจะมีทั้งหมด2วิธีค่ะที่แรกเป็นการชำระค่าตัวรถครบถ้วน100%ภายในประมูลค่ะซึ่งวันท่านใดที่จ่ายครบ 100% คุณลูกค้าก็จะสามารถกลับบ้านทันทีและจาก100% นั้นประกอบไปด้วยราคารถหลังจากประมูลนะคะ 750 ค่ะบวกค่ามูลค่าเพิ่ม
ใครสนใจก็แวะเวียนมาดูครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดง ลุงให้บริการ เป็นกันเองทีนี้ลดราคาไม่ใครแพงเท่าไหร่นะ
7% บวกค่าดำเนินการนะคะสำหรับจักรยานยนต์จะอยู่ที่ 1,605 บาทสำหรับค่าดำเนินการรถยนต์100
มีทั้งแพงมีทั้งถูกมีผสมกันนะครับ
บาทจะอยู่ที่คันละ 1,100 บาทอย่าลืมตรวจสอบยี่ห้อรถจากการประมูลด้วยนะคะซึ่งวันนี้ตัวรถนะคะจะมีค่าเป็น 50 ค่าประกอบไปนะคะอยู่ที่เริ่มต้นนะคะ
แต่มาที่นี่เราจะไม่ผิดหวังนะครับทุกคน ไม่ผิดหวังแน่นอน เนี่ยไม่รถเยอะขนาดไหน เนี่ยเห็นไหมครับ
ในการประมูลค่ะ
สวยๆทั้งนั้น
สำหรับพื้นที่ของรถท่านใดนะคะที่มองรถน่าจะไม่สะดวกหรือยังไม่พร้อมที่จะจ่ายครบ100%นะคะลูกค้าคุณลูกค้าต้องมัดจำค่าตัวรถก่อน 10% และ 10% นั้นประกอบไปด้วย 10% ของราคารถหลังจากประมูลค่ะบวกภาษีมูลค่าเพิ่ม
เห็นไหมครับ
7% บวกค่าดำเนินการสำหรับจักรยานยนต์อยู่ที่ 1,605 บาทสำหรับค่าดำเนินการรถยนต์100 บาทจะอยู่ที่ 1,700 บาทและบวกค่าใช้จ่ายที่เพิ่มรวมถึงค่ารถด้วยนะคะส่วนอีก 50% ค่ะทางเราจะมีบริษัท
รถเราเห็นไหม
เวลาในการชำระให้กับลูกค้าภายใน3วันทำการนะคะนับตั้งแต่วันทำการประมูลค่ะช่องทางการชำระของเราค่ะลูกค้าค่ะ
บอกแล้วเยอะ สวยๆทั้งนั้น ตามสภาพนะครับ มีทั้งรถหรูรถไม่หรูนะครับ
บริษัทจะรับชำระเป็นเงินโอนเงินฝากธนาคารนะคะ
รถ ประมูลตามสภาพเลยครับที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงเนี้ยประมูลตามสภาพครับผม
ค่ะบริษัท นะคะพร้อมกับสแกน QR Code ค่ะจากเงินหมายปลายทางนะคะสำหรับในการชำระลูกค้าโอน
นี่ครับ เห็นไหมครับ ไปดูต่อเลยครับ
ธนาคารก็จะมีให้บริการค่ะได้แก่ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
ด้านแถวหลังต่อเลยแถวนึงนะ
กรุงศรีอยุธยาค่ะไทยธนชาตและไทยพาณิชย์ค่ะ
นี่
ชำระ
สวยไหมล่ะเนี่ย
ใส่ด้วยนะคะ
200,000เองนะ
หลักฐานการชำระนะคะหรือสลิปการชำระเงิน
25,000
ที่สาขา
อันนี้
เพื่อเป็นหลักฐานในการติดต่อรถประมูล
250,000
นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ นะคะจ่ายค่ารถนะคะครบ100%นะคะอย่าลืมนำ
นี่
เลยค่ะรถของท่าน
อีซูซุดีแม็กซ์แคป4ประตูตัดเตี้ย
ท่านใดนะคะที่เราใช้
80,000เองนะฮะตัวนี้
ชำระที่เหลือ 90% ไม่จำกัดกับบริษัทของเราจะอยู่
นี่ก็ 4ประตูอันนี้ก็
เสมอที่บริการนะคะ
130,000ครับ
จำค่ารถ 10% รวมถึงค่าใช้จ่ายที่การ
นี่นิสสัน
สามารถโอนส่งต่อให้ด้วยค่ะ
อีซูซุแคปตัวนี้ สวยจริงๆนะเนี่ย เริ่มต้นอยู่70,000 7ได้100,000อันนี้
ค่ะทางเราขอ
เห็นไหมครับรถเราเยอะจริงๆบอกแล้วแต่มาที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงนะ
เราจะมีเวลาบริการ
คนจะไม่ผิดหวังนี่ดูล้อแม็กซี่
1 เดือนนับตั้งแต่วันทำการประมูลนะคะอย่าลืมท่านใดที่ประมูลได้วันนี้ค่ะส่งบริษัทได้เลย
นี่เลย เริ่มต้นอยู่ 150,000ตัวนี้
แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ของท่านได้เลยหรือส่งผ่านช่องทางไลน์ Official สาขาเชียงใหม่นะคะแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรของลูกค้าเอาไว้ได้เลยนะคะทางบริษัทของเราจะทำการส่งที่อยู่
นี่ก็แสนเดียว โตโยต้า อันนี้ก็คือ
และฝ่ายการเงินจะส่งให้เลย
300,000ตัวนี้
สำหรับผู้ลูกค้าที่ได้รับ
รีวาไอโทตัวนี้เริ่มเท่าไหร่ครับ
ภายใน60 วันนับตั้ง ทำการประมูลนะคะ
250,000 รีวอตัวนี้
และขบวนจะมีผู้ประมูลวันค่ะในส่วนของลูกค้าท่านใดที่การนำรถไปโอนแล้วเกิดเอกสารและโอนของมนุษย์เราสามารถดำเนินการโอนได้ต้องติดต่อทางที่โอนผ่านจักรยานยนต์นะเพื่อสามารถดำเนินการโอน
300,000 แค่นี้ครับ รถเราเยอะจริงๆโอเคลุงมิสเตอร์บีนก็พามาดูหมดแล้วนะครับ
นะคะและสามารถดำเนินการเพื่อติดต่อได้ในโอนด้วยนะคะ
ก็ใครสนใจก็แวะเวียนมาได้ที่สหการประมูลเชียงใหม่หางดงของเรานะครับ
ฝากเตือนภัยกับลูกค้าท่านใดที่สนใจทำการประมูลนะและจะเริ่มที่ประมูลแล้วค่ะซึ่งรถของเราในวันนี้นะคะสำหรับการประมูลจะประมูลจักรยานยนต์กันก่อนนะท่านใดที่สนใจรถยนต์ก่อนนะคะต้องรอให้การประมูลจักรยานยนต์เสร็จสิ้นก่อนซึ่งช่วงระยะเวลาไม่สามารถคาดการณ์ได้นะคุณลูกค้าว่าจะประมูลใช้ส่วนกี่โมงนะคุณลูกค้าต้องรอประมูลเสร็จสิ้นจักรยานยนต์เท่านั้นค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับจักรยานยนต์นะเรียนเชิญกันเลยนะคะเรียนเชิญลานประมูลกันเลยคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจเข้าร่วมช่องทางออนไลน์สำหรับการประมูลนะจักรยานยนต์ของเราค่ะเมื่อพร้อมแล้วนะออนไลน์กดหมายเลขหนึ่งมาเลยค่ะลูกค้า
เพราะเรามีรถเยอะตลอดเลยครับทุกสัปดาห์เลย โอเคนะครับผม ใครสนใจก็แวะเวียนมาได้ตลอดนะครับ ครับผม ลูกค้ามาอย่างต่อเนื่อง
ได้ยินความสมชัดเจนไหมลูกค้าออนไลน์ที่ประมูลช่องทางออนไลน์นะประมูลต้องประมูลจักรยานยนต์กันก่อนท่านใดที่สนใจนะคะกดหมายเลขหนึ่งมาได้เลยนะคะ
โอเคนะครับเพื่อนๆ FC ทุกคน อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม
สำหรับรถยนต์ต้องรอจักรยานยนต์เสร็จสิ้นกันก่อนนะคะตามขั้นตอนแล้วนะต้องรอจักรยานยนต์เสร็จสิ้นกันก่อนนะลูกค้าซึ่งจักรยานยนต์จะเข้าร่วมประมาณ222คันด้วยกันนะคะเดี๋ยวสักครู่เดียวค่ะ
วันนี้ขอ ลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ